ป๋อ ชม แอฟ ผ่านไปสิบกว่าปีคนอะไรสวยไม่เปลี่ยนสวยขึ้นกว่าเดิม โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับ ป๋อณัฐวุฒิ สกิดใจและแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งทั้งคู่เคยเล่นละครเรื่องรักประกาศิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล่าสุดก็มีโอกาสมาเจอกันด้านหนุ่มป๋อ ก็ได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับเขียนแคปชั่นถึงแอฟว่า ไม่ได้เจอกันนานมากได้มาเจอนางเอกที่ละครรีรันอยู่ตอนนี้ แอท เอ เอฟ เอฟ เท็กซาออนรักประกาศิต เป็นละครที่ผมได้เล่นคู่กับแอฟยังเหมือนเดิมเลยครับสวยขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำคนอะไรผ่านไปสิบ กว่าปีก็ยังคงความสวยความน่ารักมีเสน่ห์แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปมากด้วยก็คือพี่แอฟพูดเก่งขึ้นมีลูกหยอก มีลูกแซวมากขึ้นมากคงไปทำงานพิธีกรมาจนเก่งอันนี้บอกเลยชอบมากครับ ดูเก่งสวยรอบด้านแหมพูดชมซะยกใหญ่ไม่เกินจริงเลยครับผมชมตามเนื้อผ้า และต้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ